โอ้ยใช่
วู้
ดีไม่หลุดนะ
เออ
ดีแล้วเบรกหวานอ่ะโอ้ยหกเจ็ดโลอ่ะ
วู้ นงทำได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ อันนี้ช่องโหน่ง Jigging and Casting นะครับ วันนี้ก็มา ลงเรือที่บางเสร่นะครับไต๋เหน่งบางเสร่ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ ให้กำลังใจนะครับ ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับ สำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี ที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มา อี พี สอง นะครับ แล้วก็เรามาลุย การหาปลาอินทรีเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาลงเรือกับไต๋เหน่งบางเสร่ เรือใหญ่แล้วก็นั่งสบายเรือ ยี่สิบห้า ฟุตนะครับ นั่งสบายมาก แล้วก็ไต๋เหน่งนี่ เป็นไตที่ ดูแลดีครับ แล้วก็ไปไหนไปหมด อยากไปไหนบอกแกได้เลย แกตกได้ทุกอย่างแต่ แกก็หาปลาอินทรีเก่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็วันนี้เราเดี๋ยวเรา ตอนนี้กำลังเตรียมเรืออยู่นะครับ นี่นะครับเรือไตเรือไตเรือไตเหน่งบางเสร่นะครับ
ทีมแตกหมดแล้ว
เรือใหญ่
กลับอยู่บ้านกลับอยู่ภาคใต้บ้างกลับอยู่
ตอนนี้เรากำลังเตรียมเรือ
มีแรงปั่นแล้ว
เรือใหญ่เรือใหญ่ เนี่ยไตเหน่งอยู่นี่นะครับ
ปิดไฟ
สวัสดีครับไตเหน่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ไตเหน่งนี่เบอร์ต้นๆนะครับมือต้นมือต้นๆของบางเสร่เลยนะครับ
พูดนะ อายเขา
ไม่อายโอ้โหผลงานเพียบครับผม นะถ้างั้นเดี๋ยวเรา
พูดมาใส่
รอไปลงเรือแล้วก็ดูบรรยากาศต่อไปได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ ผมอุปกรณ์ของผมในวันนี้นะครับ ก็จะใช้เหยื่อ Y เอ่อ วาย เจ นะครับ อันนี้ก็สภาพยับเยินนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็ เป็นตาเบ็ด สอง โอ เอ้ย สองจุดห้า โอ แล้วก็สามทาง สี่ สี่ เอ็กซ์ ก็ส่วนคันนะจะเป็นซาแกนไทชิ เป็น เอ่อเวท สองจุดห้า นะครับ แคสได้ jig jig ได้นี่สบายมากเลยครับ อัดสบาย แล้วก็ส่วนรอกนะครับจะเป็นเอ่อสเตล่า สเตล่าปี สองพันสิบแปด นะครับอ่า ซี สามพัน เอ็กซ์ จี นะครับ ก็หมุนลื่นนุ่มมือแล้วก็เป็นแขนแต่งโกเมซัสนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ก็สภาพก็โอเคครับ แต่ไม้แรกยังไม่โดนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องกินกันต่อไป ครับผมขอบคุณครับ สภาพอากาศวันนี้หูยผมผมนี่ อย่างชอบเลยครับ เย็นสบาย จุ๊บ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  เดิมครับ speed jig speed ขึ้นมากลางน้ำแล้วก็ปล่อยลงไปใหม่ เรามาลุ้นว่าปลาโดดวันนี้ครับว่าจะมีโดดหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะโดดนะครับ เพราะสภาพอากาศน้ำอย่างนี้ ปลาอินทรีโดดนี่ มันมือมาก
เป็นไงครับหมายแรก
หมายแรกครับอ่า ปลากัดเห็นปลากัดข้างหลังไปทีนึงแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับ ยังไม่รู้ว่าจะ กัดตอนไหน เพราะว่า ตอนนี้น้ำลง แต่ส่วนใหญ่ที่มาตอนแรกๆคือน้ำขึ้นจะกัดดีนะครับ แต่น้ำลงจะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ก็ต้องรอต่อไปครับผม แดง <laughs> ปะโถ ตายแล้วปลาเล็กครับ ตั้งหรอปะ อ้าปลาเล็ก ข้างตะเภา ของโปรดของลุงมาแล้วจ้า ปลาอร่อยปลาลุงอะเอาไปเสิร์ฟให้ลุงก่อน อาไตครับ ได้ปะหรือฝั่งไหน เอาไปเสิร์ฟให้ลุงหน่อย ของอร่อยลุงเขา ตัวนี้แลกกับอินทรีนะลุง <laughs> ลมตะโก้มานะครับผมตอนนี้ ครับ ลมที่ไม่พึงประสงค์
ได้เลยเว้ย
<laughs>
Five minutes later.
อินทรี โดดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ คนอื่นเขาโดนกันเต็มลำ มานี่ครับ เกี่ยวข้างหรือเปล่าวะ อุ้ยตัวใหญ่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 
ปีว่า นี่กับปลาไตแดง
ตายแล้วมันตกใจ มาแล้วมาแล้ว อย่าสะบัดอย่าหลุดขอร้อง
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
อุ้ย มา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 ไอ้หนู โอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ เต็มคำ
ไปที่ไปที่
เออสุดยอดครับ แต้มแรก วู้ฮู้ไต๋เหน่งบางเสร่นะครับผม
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมา โอ้ยเต็มคอมเต็มหูกลืนแล้ว ถึงว่ามันไม่วิ่งเลย
โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวปอดตก
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแบบงงๆไม่เบรกไม่
เนี่ยหัวตัวเมื่อกี้เลยเนี่ยหัวเนี่ยมันกัดหนงซ้ำอ่ะ
โดนแล้ว
เอามาคืนเลยนะ ไอโนไอโนกันดิห้อยไว้
เอ้ย มานี่ลูก ยัง <laughs> พี่กอฟน้องเองไม่พูดอย่างนั้นสิ
ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เออหมุนหมดเลยพี่โทษทีพี่ไฟ ยัง
ไปฝั่งนู้น ดึงไปฝั่งนู้นแบบนั้น ปลากัดแล้วเว้ย ติดแล้วเว้ย ไอ้สากเนี่ยว่ะ เนี่ยลูกไปของโหน่งแน่ ถูกได้ไงวะ
กินสี่สิบกรัมอ่ะ
เลยเออกินของผมน้ำไม่ไหล
ผมเบรกหวานไปแล้ววะ
ไม่หวานหรอก
เออ เฮ้ย
ทำไมต้องซ้ายต้องขวาด้วย
บวช มันเมื่อย
นี่ไม่ได้
มันเมื่อยอ่ะ
เนี่ย
มันเมื่อยอ่ะเราจะ
ไก่ไง
เราจะแบบถ่ายเท ได้
แม่งกัดแม่งหลุดอะไรวะ แม่กัดของผมหลุดไปหาโน่งเมื่อกี้
เออ ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้ว เออ โอ้ย
เฮ้ย ติดกองลุงติดกองลุง
ติดกองวะ
เร็ววิ่งเลยอ่ะ
หรือว่าติดหางวะ
วัวขาวมาเลยอ่ะ
<laughs>
มาดูว่าเขาหลอกหรือเปล่า โอ้โหมันงัดเรือหันเลยอ่ะดูเลยติดกลางที่ผาย
รู้ว่าใหญ่
ใช่เหรอ
ติดกลางตัวระวังให้ดี
เออติดหัว
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยใหญ่ใหญ่
เออติดกลางตัว
เหี้ยติดกลางด้วย
โอ้ยใช่
แม่ง
วู้
โชคดีไม่หลุดนะ
เออ
โอ้ยเหี้ย
ดีแล้วเบรกหวานอ่ะโอ้ยหกเจ็ดโลอ่ะ
วู้
นิด โอ้
นงทำได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ติดท้องนิดเดียวเอง
ไปลองคันเบ็ดของไตอะ สะบัดหล่นด้วย
เฮ้ยติดอะไรวะ เป็นงับขา ของผมมันหลุดมันเกี่ยวของน้องแทน ติดเชือก โอ้ยกิโลเนี่ยเจ็ดโลมั้งไอ้ที่
วู้
โล
ตัวเนี้ย
โอ้ไม่ให้
เจ็ดแปดโลตัวเนี้ย
ไม่ให้ผมปวดได้ยังไงอ่ะ
ไม่ยอมแพ้นิด
อืม
คิดว่าผมแกล้งเหรอไต
แปดว่ะ
คุณคิดว่าผมแกล้งเหรอ
เจ็ดหรือแปดเนี่ย
อ้วนขนาดนี้
เอาจริง เงียบเอาจริง
ตัวใหญ่
เขามีปลาลองลาเขาเงียบได้
เงียบได้ เอา ขอปลาไตกินไม่ได้ตัวเลยดูดิ
ตัวมันตัน
มาจาก
กดไป
โอ้บอลแล้ว
เฮ้ย แหลกลานแล้วครับผมแหลกลานแล้วครับ
ปล่อยกันอีกกันนู้นนะ มาแล้ว
ลุงเขายอมใช่ไหม
ใหญ่ไหม
จะย้ายอยู่แล้วนะ ไปที่ที่
โอ้
โอ้ยไซ
โอ้ยไซส์ใหญ่เลย
โอ้ยปลา
ผลงานรอบเช้านะครับ ปลาไฟสวย ว้าว โอ้ มันก็โหเจ็ดแปดโลได้ครับตอนนี้ ถึง โอ้ยพี่แพ้ไหมเนี่ยไม่ได้ โอ้ยสวยสวย
อะไรของผมที่ไหนครับ
โอ้นี่ก็ไซส์สวย โอ้นี่ก็ไซส์สวย
สวย
เฮ้ยแล้วเนี่ยโผล่มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย
ใครแว้นใครเนี่ย
ของผมเอง โดนแล้วครับ อือ หลังจากเงียบหายไปนานครับ เออ ปลาอินทรีมาแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับเออ พี่แซมก็โดนนะครับ เออ ต้องรีบเก็บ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  มาขวามาขวาเร็ว เออ มานี่ลูก อ่า มานี่มัน เออ มาครับ น่าจะมีไซส์อยู่ครับ โอ้อยู่ผิวน้ำแล้ว โอ้ เต็มคำไหมหรือเกี่ยวข้าง โอ้เกี่ยวข้าง มาแล้วหัวมาแล้ว อ้า สีสิ อย่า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 
อันนี้อันนี้จัดไปแล้ว
เฮ้ยเต็มคำเต็มคำ ฮะ ฮะ เอ้ย เจอตะขอแล้วเลี้ยวเลยนะ เอี่ยวหมานมาแล้ว วู้
นี่ครับโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่ไงไต๋เหน่งบางเสร่ครับเอ้ย เกี่ยวตะขี้แตกเลย โอ้ตัวเล็กว่ะวิ่งแม่งสั่นขนาดนี้เลยเหรอวะ มาแล้วมาแล้วปลาเล็ก ไม่สากอ่ะ อินทรี ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ให้น้องโดนแล้วไม่ให้น้องมันโดนบ้างนะ
เอ้ยมันใสอ่ะโอเค ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะแต่ก็นับเป็นตัว วู้ฮู้ ยากุซ่าครับเหยื่อยากุซ่ากินเต็มคำ โอ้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  อย่ากัดตา โอเคครับ
โอ้ยนกมาปลามานะ
มาอย่างจ๊ะ
ย่าง เดี๋ยวนี้น่าจะมีไม่สิบห้าสิบหกก็ยี่สิบนี่แหละ
เอาจัดขึ้นมา ไม่กลัวหรอก
แม่กูเรา
โอ้กูเราจริงเหรอ
ตาย ครับ ครึ่งวันแล้วครับ
เกี่ยวปลาหลังยอดเลย เอาเราอะ
กูเรา
ตีตี
ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ยตีครับตีครับ
ผมว่าจะตีใส่
โน่ครับ
ลุงจะมาตีไปฝั่งนู้นเฉย
เห็นมาพัน
กว่าจะมารอไปครึ่งวันแล้วครับผม
ตัวแรกอะไต
ตัวเล็กของเขาด้วยปลาตัวแรกครับ
ไม่เล็กพี่
เขาล่อไปสามสี่ตัวแล้วล่อไปสามสี่ตัวแล้ว
ลุงลุงก็เกินไปแล้วลุง
เล็กน้อย
ปวดหลังอัดงั้นนะ
เห็นโดดพอดี
ปลามจะกด
อืม
ลุง
ปลามจะกดใต้เนี่ยโดยพัด
นั่นน่ะ
เนี่ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เกิน น้อง แม่โดดน้ำแล้วนะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เอา
โดนแล้วครับ
เอา
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว รอดตายแล้วเลย
ชุลมุนเลยเนี่ย เอาสายมานี่เลยเอาลงลงลงรีบรีบเร็วได้รู้แล้ว
ไข่แตกมีไข่ด้วย
วางฟันฟันปลา
วางฟันฟันตีตีน มีปลาใครวะเนี่ยเอาผมวะตัวเล็กสุด อาลุงปลาอะไรอ่ะ
หูขวาหูขวา โอ้โห
ไกลอย่างพี่โม
เอาไหมลุงปลาอะไรอ่ะ
แนวหูขวา จะหาอะไรใหม่อ่ะ
ทีมเนี่ย
ที่ล้างนี่ครีมกี่ร้อยไหนผมเลือกเองครับ
ฮะ
ผมเลือกเองไปครีม
ของผมตัด วางใจเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาดิโอ้ยเหี้ยแม่งใหญ่ๆอุ้ย
โอ้ย
เฮียประยุทธ์แม่งใหญ่ๆลุง
โอ้ย
ยัดโด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยดูปลา
เยี่ยมครับ winner ครับ winner
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วกัดแบบงงๆ เฮ้ย มา มา โอ้อยู่นู่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยโหเงินมาเลย
ตีสายเลยตีสายเลยจริงจริงแหละ สวยไปเลยครับ
หัวหัวเรือ อุ้ยโหแว้นว่ะ โอ้โห
ปล่อยดีกว่ามั้ง เอาไปดิ
เราชอบเกินไซส์นี้
ไม่ต้องเกี่ยว
ไม่ต้องเกี่ยว อะไรครับเนี่ย ตัวน้อยอ่ะ
สองครับตัวที่สองครับ
มาแล้วไต่
ไต่โมแล้วไต่โม โอ้ โอ้
เนี่ยเขาได้กันใหญ่ๆนั่นน่ะ
อ๋อ เพิ่งตีกำลังไป
ต้องกินอ่ะ กำลังเด็บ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 อยู่
กำลังเนิบเนิบ
เป็นยัง
เหลือสามตัวนะแม่ลูกโดดน้ำให้
ใหญ่
เฮ้ยแม่งอ้วกออก ปลาเมา เมาเลยอ้วกแตก เฮ้ย
ว้าว
ไหมหลวงพ่อ ไม่ใหญ่ครับพี่ ของพี่ใหญ่กว่า
เหมือนโอ้แรงดีจริง ไม่ยอมง่ายๆ
อุ้ยไม่แว้นหรอก
ก็โดนแต่ท้องผมเกี่ยวฮะ
อืมเดี๋ยวแม่นจริงเลย
เอาอะไรมาแว้นเนี่ย
โดนแต่ท้อง
อุ้ยอย่างน้อยเราคนละตัวนะ
ตาแว้นอะคือผม
น้องเห็นเขาไหมเนี่ย
นะ น้อยคนละตัว
ขอบคุณครับ
โอ้โห
หัวเรือเราเงียบเลยว่ะ
เออหัวเรือเงียบเลยวะ
ท้ายเรือเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ครับ ข้ามหัวลุงไปข้ามหัวลุงมาอยู่เนี่ยครับ ตอนนี้ลุงเงียบครับ
ตัวใหญ่อยู่ได้อยู่
นี่ลุงเงียบแล้วครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กัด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 
โอ้โหกัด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 
พามือครับแม่มาสิครับ
ลุงตีไปลุงเร็ว
ตีสวนเลยลุง
ตีมาเลยตีมาเลย
เฮ้ยท้ายเรือดีกว่าเนี่ย
เขาคือคืนเกินว่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โดนแล้วครับเต้นครับ
เฮ้ย
ปลาไปเลยโอ้
ผม มาแล้วครับสามเส้นครับ
ย ว่าแล้วทำไมลงลงไปออกเยอะจังเลยวะ
ลุงเงียบครับลุงเงียบครับลุงกลับบ้านแล้วครับ
โอ้ชิบหายแล้วมันตรงมาเก็บหมดแล้วกู
ปลาแว้นเว้ย ของผมปลาแว้นนะครับ
อันนี้คาบลงเลยคาบปลาวิ่งเลยเนี่ย
วิ่งวิ่งครับ
ปิดวัดเลย
สามคันรวดนะครับตอนนี้ ข้างหลังเขาทำอะไรกันครับ
อ้าวไหนตะขอครับพี่น้องประชาชน
เอาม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 า
ใหญ่อยู่ครับ
เร็ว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 
ไปนะ
มามา
เออได้แล้ว ลองลอง
สวย
เอาไปไปเร็ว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 
สวย
ครับผม
นี่ขึ้นเลย
เฮ้ยพันกับตัววะ
ปลาปลากูยิง
เฮ้ยตัวนี้งามลุง
โอ้โห
โทษทีไม่ได้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปลาก่อนค่อยปลดเอาของมา ขอ
ขอไปนึง
อะไรขึ้นเรือแล้ว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไม่มาเลยวะ
เอ้ย
อันนี้ก็จ้องแต่ท้องอย่างเดียว
เออเขาเป็นอะไรกับปลาเปล่าวะเนี่ย โอ้ยสายสวยเว้ยมาเว้ย
นี่มันขึ้นจะไม่ขึ้นนี่
เรียกปลดตะขอมา
ขึ้นเลย
สามตัวนะ
ล่างหรือบนนี่แหละ
อุ้ย บน
ฮะ
หางบน
ทางบนทางล่างบนเนาะ
หางบน
แต่ทางคนเดียวเองมีไต่ ผมแต่ทางสองฝั่งเลย
เรามาอยู่ด้วยกันต้องตัด
เราอยู่ด้วยกันไต่ใจเย็น
ใช่ดื้อ
เราอยู่ด้วยกัน
เราต้องตัดหางดื้อ เอาเลย วางงานกัน
มาแล้ว
ไม่นะ
เจ๊เจ๊เจ๊
พี่เอง
ฮะ
วันจันทร์หน้าผมจอง
จัดไป
บน
ไปไปนึงนะ
บนเลย
โอ้ยอะไรอีกแล้ว มันสูง
กดให้ผมเลยพี่ ตาก็ดิ
โอ้ยเขาอยากให้โดดน้ำเฮ้ยเอาหลุด
เอา
อะไร
สาก
โอ้ยเขาอยากให้โดดน้ำ
โอ้ย
เอ้ยเอาลูก
ไปแล้ว ไป สากเกี่ยวข้างนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ประมาณสามโมงครึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็พอได้สนุกกันครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ได้มากได้น้อยก็ ขึ้นอยู่กับท้องทะเลเขาจะมอบให้นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเข้าฝั่งแล้วก็ไปดูปลาว่าผลงานวันนี้ทางลำได้กี่ตัวกันนะครับผม แต่ผมว่าไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลย สุดยอดทีมงานทุกคนนี่แบบ เยี่ยมมากครับผม แล้วก็ไต๋เหน่งบางเสร่นี่เข้าหมายดีแล้วก็ปลาดี มากครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่บ้านไต่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่า พอได้สนุกนะครับ ก็ปลารวมประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับผม อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ Maderbet นะครับ ที่ให้การสนับสนุนเราในการมาตกปลาในครั้งนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณไต๋เหน่งนะครับ ที่พาเราไปสนุก ไปตกปลาล่าอินทรีกันนะครับ วันนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าปลา ปลาเคี่ยวนะครับ แต่แบบไม่ค่อยได้กัดสักเท่าไหร่ครับ กัดห่างตัวมาก นี่แหละครับ ผลงาน ตอนนี้ครับ ให้ได้เห็นกันจัดๆนะครับ ปลาไซส์สวยๆกันทั้งนั้นเลยครับผม ปลาไซส์สวยไซส์สามสี่ห้าหกนะครับผม แล้วก็มีกุเลามาตัวหนึ่งนะครับ ปลากุเลาไซส์เล็ก นี่นะครับผม ไต๋เหน่งบางเสร่นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าผลงานวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจติดต่อไต๋เหน่งอ่าปัญญาสาริกาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าเฟซหน้าเฟซแกไว้ให้นะครับ ตรงข้างๆนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ขอบคุณมากครับผม